มีรายงานจากนักข่าวชาวอิตาเลียนค่ะว่าเจนนาโร กัตตูโซไม่สามารถคุมทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ได้จนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ได้ค่ะ หลังจากบอร์ดบริหารของสโมสรโอลิมปิกมาร์เซย์มีความเห็นตรงกันค่ะว่าจะแยกทางกับกุนซือชาวอิตาเลียน หลังจากจบเกมแพ้ทีมแบลสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ รายงานดังกล่าวระบุด้วยค่ะว่ากัตตูโซและทีมงานสตาฟของเขาเองได้รับการแจ้งเตือนจากคณะกรรมการบริหารของสโมสรค่ะ ถึงการตัดสินใจครั้งนี้อย่างไรก็ตามค่ะยังคงต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากสโมสร กัตตูโซเป็นกุนซือชาวอิตาเลียนรายที่สองที่เข้ามาคุมทีมโอลิมปิกมาร์เซย์ในลีกเอิงฝรั่งเศสที่ถูกปลดค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้น สิบเอ็ด วันทีมโอลิมปิกลียงได้ปลดฟาบิโอกลอสโซที่รับงานคุมสโมสรลีกเอิงเช่นกัน และตอนนี้กัตตูโซกลายเป็นกุนซือที่ถูกปลดต่อจากกลอสโซค่ะ ด้านผลงานของกัตตูโซที่คุมทีมไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกม แต่แพ้ไปถึง หก เกมทำให้ตกไปอยู่ถึงอันดับ เก้า ของตารางในลีกค่ะ ซึ่งทีมระดับมาร์เซย์คงมีอาจจะรับได้ หลังจากนี้ต้องมาดูกันค่ะว่าเจนนาโร กัตตูโซจะได้รับงานคุมทีมไหนต่อ และโอลิมปิกมาร์เซย์จะได้ใครมาคุมทีมต่อเพื่อดึงอันดับขึ้นมาอยู่ในโซนหัวตารางอีกครั้งค่ะ